กับเช่นเคยในช่วงรีวิวสินค้าไอทีนะครับ รีวิว AirPods Max นะครับผม เครื่องศูนย์ไทยซื้อจาก Studio 7 สาขาเดอะมอลล์บางกะปินะครับผม 2 สัปดาห์แล้ว ราคา 19,900 บาท วัสดุดีมากชอบมากดีไปทุกอย่าง แต่เคสไม่กันอะไรต้องหาซื้อกระเป๋าเพิ่มนะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้นานถึง 4 วันชาร์จที แต่ใช้แต่ตอนนอนกับตอนดูหนังเพราะมีแว่นตาของหัวเว่ยนะครับคุณภาพเสียงดีมากชอบมาก ตัดเสียงรบกวนได้ดีไม่ดับสนิทนะครับผมแบบ AirPods Pro นั่นก็เขา In-ear ถูกไหมครับ ชอบแบบครอบมากกว่า ใส่นอนสบายใช้งานนานๆมีร้อนหู เพราะว่ามันครอบหูนิดหน่อยนะครับ ค่อนข้างมีน้ำหนักแต่ไม่ได้กดหัว เพราะมีตาข่ายรับน้ำหนักไว้นะครับ รวมแล้วขอติแค่เรื่องราคา ถ้าถามว่าออกมาแพงกว่านี้ซื้อไหมก็ซื้อเหมือนเดิม ราคาคนจะมีกระเป๋ามาให้ก็พอใจแล้วนะครับสวัสดีในช่วงรีวิวสินค้าไอทีห้องจุดลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ